กุหลาบทอง วันนี้จะมาบอกวิธีการใช้โปรแกรม Chat GPT ค่ะ อย่างแรกนะคะ เราจะกดค้นหา CHAT GPT เลือกรายการแรกเลยค่ะ แล้วก็คลิกที่ Start Now เราจะมาป้อนคำถามลงตรงนี้นะคะ คำถามที่ 1 การประกอบอาชีพ คืออะไร มันก็จะขึ้นมาเป็นคำอธิบายทั้งหมดเลยนะคะ เราสามารถกดให้มันอ่านได้
การประกอบอาชีพหมายถึงการทำงานหรือการปฏิบัติหน้าที่ใดๆที่บุคคลเลือกทำเพื่อหาทรัพย์สินหรือรายได้เพื่อนำมาใช้ในการดำรงชีวิต การประกอบอาชีพอาจเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับทักษะความรู้ความสามารถเฉพาะทาง หรืองานที่ไม่จำเป็นต้องใช้ทักษะมากมาย เช่นการขายของการเกษตร หรือการบริการอาชีพ สามารถแบ่งออกเป็นหลายประเภท เช่น อาชีพอิสระ เช่น การเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว หรือฟรีแลนซ์ อาชีพราชการหรือรัฐวิสาหกิจ เช่น การทำงานในหน่วยงานรัฐบาล โรงเรียน หรือโรงพยาบาลของรัฐ อาชีพในบริษัทเอกชน เช่น การทำงานในบริษัทหรือองค์กรเอกชน
ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ การตัดสินใจ คืออะไร
การตัดสินใจหมายถึงกระบวนการเลือกหรือพิจารณาทางเลือกต่างๆ เพื่อหาข้อสรุปหรือผลลัพธ์ที่เหมาะสมที่สุดในการแก้ไขปัญหาหรือดำเนินการตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น การตัดสินใจอาจเกิดขึ้นในบริบทต่างๆ เช่น การตัดสินใจส่วนบุคคล การตัดสินใจในงาน การตัดสินใจทางธุรกิจ
ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ ปัจจัยด้านภูมิหลัง คือ ปัจจัยต่างๆที่มีผลต่อพฤติกรรม ความคิด ความเชื่อ และการตัดสินใจของบุคคล ซึ่งเกิดจากสภาพแวดล้อมหรือประสบการณ์ที่บุคคลได้สัมผัสมาในอดีต ตัวอย่างปัจจัยด้านภูมิหลังได้แก่ การเลี้ยงดู การศึกษา สังคมและวัฒนธรรม เศรษฐกิจ ประสบการณ์ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ การจูงใจ คือ การจูงใจก็คือกระบวนการหรือการกระทำที่ทำให้บุคคลหรือกลุ่มคนเกิดความต้องการ แรงบันดาลใจ หรือความกระตือรือร้นในการกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย แรงจูงใจก็จะมีแรงจูงใจภายใน เกิดจากความพึงพอใจหรือความสนใจส่วนบุคคล และแรงจูงใจภายนอก เกิดจากปัจจัยภายนอก เช่น รางวัล เงินเดือน ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ ประเภท การตัดสินใจ แบ่งได้ดังนี้ การตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ เป็นการตัดสินใจที่มีความสำคัญสูง มีผลกระทบในระยะยาว 2 การตัดสินใจเชิงยุทธวิธี เป็นการตัดสินใจที่มีผลกระทบในระยะสั้นถึงกลาง มักเป็นการตัดสินใจที่สนับสนุนกลยุทธ์หลัก 3 การตัดสินใจเชิงปฏิบัติการ เป็นการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานประจำวัน มักมีผลในระยะสั้น 4 การตัดสินใจเชิงเหตุผล เป็นการตัดสินใจที่ใช้วิเคราะห์และพิจารณาข้อมูลอย่างมีเหตุผล 5 การตัดสินใจเชิงสัญชาตญาณ 6 การตัดสินใจกลุ่ม 7 การตัดสินใจภายใต้ความไม่แน่นอน ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ กระบวนการตัดสินใจ คือ กระบวนการตัดสินใจ เป็นขั้นตอนหรือวิธีการที่บุคคลหรือกลุ่มคนใช้ในการเลือกทางเลือกหรือการกระทำที่ดีที่สุดเพื่อแก้ไขปัญหา แบ่งได้ดังนี้ 1. การระบุปัญหาหรือโอกาส 2. การเก็บรวบรวมข้อมูล 3. การวิเคราะห์ทางเลือก 4. การประเมินผล 5. การดำเนินการ 6. การติดตามและประเมินผล ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ การดำรงชีวิต คือ การดำรงชีวิตเป็นการใช้ชีวิตและทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อความอยู่รอดและการมีชีวิตที่มีคุณภาพดี ซึ่งครอบคลุมทั้งการจัดการปัจจัยพื้นฐาน เช่น อาหาร ที่พัก สุขภาพ การทำงาน มีองค์ประกอบดังนี้ การจัดการปัจจัยพื้นฐาน การดูแลสุขภาพ การทำงาน การมีสัมพันธ์ที่ดี การพัฒนาตนเอง และการมีส่วนร่วมในสังคม ข้อที่ 8 ค่ะ นักศึกษาวิชาบัญชี คือ นักเรียนหรือนักศึกษาที่กำลังศึกษาหรือเรียนรู้เกี่ยวกับหลักการและวิธีการทางบัญชีในสถาบันการศึกษา เช่น มหาวิทยาลัยหรือวิทยาลัย หลักสูตรวิชาบัญชีมักครอบคลุมความรู้และทักษะที่เกี่ยวข้องกับการบันทึก การวิเคราะห์ และการรายงานข้อมูลทางการเงินขององค์กรต่างๆ เพื่อให้สามารถตัดสินใจทางธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักศึกษาวิชาบัญชีจะเรียนรู้เกี่ยวกับหัวข้อต่างๆ เช่น การบัญชีการเงิน การบัญชีบริหาร การบัญชีภาษี การตรวจสอบบัญชี กฎหมายและข้อบังคับทางบัญชี ข้อที่ 9 ค่ะ ความสุขในการทำงาน คือ เป็นความรู้สึกพึงพอใจและความสุขที่บุคคลได้รับจากการทำงาน ซึ่งเกิดจากการที่บุคคลรู้สึกว่าเขาได้ทำงานที่มีความหมาย มีคุณค่าและสอดคล้องกับความสนใจหรือความสามารถของตนเอง ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสุขในการทำงาน 1. ความพึงพอใจในงานที่ทำ 2. สภาพแวดล้อมการทำงาน 3. ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน 4. การยอมรับและชื่นชม 5. การพัฒนาตนเอง 6. สมดุลระหว่างงานและชีวิตส่วนตัว ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ สถาบันการอาชีวศึกษา คือ สถาบันการศึกษาที่มุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนที่เกี่ยวกับการพัฒนาทักษะวิชาชีพและเทคนิค เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนหรือบุคคลเพื่อเข้าสู่ตลาดแรงงานหรือประกอบอาชีพต่างๆ ลักษณะของสถาบัน คือ 1. หลักสูตรอาชีวศึกษา 2. การฝึกงานหรือการปฏิบัติจริง 3. การเชื่อมโยงกับอุตสาหกรรม 4. การอบรมและพัฒนาอาชีพ 5. การรับรองและใบประกาศ วิธีการใช้โปรแกรม Chat GPT มีเพียงเท่านี้ค่ะ ดิฉันขอขอบคุณค่ะ